เรื่องน่าเศร้าของเสาเอก คืนวันจัดงานฉลองขึ้นบ้านใหม่ของครอบครัวหนึ่ง ญาติญาติต่างก็พากันมาร่วมงานสังสรรค์ แต่ทว่าจู่ๆเจ้าของบ้านก็หายตัวไปดื้อๆ ก่อนที่ทุกคนจะได้ยินเสียงร้องโอดโอยดังมาจากที่ไหนสักแห่งของบ้าน ทุกคนต่างก็เดินไปตามต้นทางของเสียง จนในที่สุดพวกเขาก็ได้คลืบคลานไปยังใต้ถุนบ้าน และก็ได้พบกับเจ้าของบ้านที่กำลังถูกเสาหลักของบ้านทับอยู่ ภรรยาของเจ้าของบ้านก็ได้รีบถามไถ่ออกไปทันทีว่าทำไมเขาถึงได้มาอยู่ในที่แบบนี้ได้ แต่เจ้าของบ้านก็ตอบกลับไปว่าเรื่องมันยาวไว้ค่อยเล่าทีหลัง ภรรยาของเขาจึงคิดที่จะเรียกช่างมาช่วยเหลือ แต่เจ้าของบ้านก็บอกว่านี่มันเป็นเสาหลักของบ้าน ถ้าจะดึงเขาออกไปล่ะก็เท่ากับว่ารื้อบ้านนี้ทิ้งทันที ทั้งๆที่บ้านหลังนี้ก็เพิ่งสร้างเสร็จมาเองแท้ๆ ภรรยาของเขาก็ถามกลับไปทันทีว่าแล้วจะให้ทำยังไง เจ้าของบ้านก็ตอบกลับไปว่า ปล่อยฉันทิ้งไว้อย่างนี้แหละ ปล่อยให้ศพของฉันช่วยพยุงบ้านหลังนี้เอาไว้ก็แล้วกัน ก่อนที่เขาจะสิ้นใจตาย หลังจากคืนนั้นผ่านไป เขาก็กลายเป็นศพที่ช่วยพยุงบ้านหลังนี้เอาไว้ แล้วก็จนถึงตอนนี้เขาก็ยังอยู่ที่นั่น และคำตอบที่ว่าทำไมเขาถึงได้มานอนให้เสาทับแบบนี้ ก็ได้ตายไปพร้อมกับเขาด้วย